ได้ ว้าว พิพิธภัณฑ์เมืองโพนพิสัย เขายังไม่เปลี่ยนจังหวัดหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันบึงกาฬ
อืม ประวัติที่
ใช่ไหม ไม่เอ่อ อ๋ออยู่เส้นระหว่างทางไปบึงกาฬ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่า
โพนพิสัยอยู่แค่นี้
น่าจะหนองคายอยู่
ไม่มีโอ่ง
มีอะไร
โอ่ง
ไปไปไป มานั่งเศร้าเมียติ มานั่งกับผู้ใดนี่ มีควายเผือก
น้องมาเบิ่งกล้วยเลยมา
เออ ไว้ นั่งอยู่เถียงนาน้อยวะ